สวัสดีค่ะพี่ต้อยนะนี่เก็บดอก เกสรตัวผู้ฟักทองนะคะนี่ค่ะดอกฟักทองเกสรตัวผู้มันก็จะเป็นอย่างนี้ เราจะเอาไปผสมกับเกสรตัวเมียเกสรตัวเมียเขาจะมีลูกอยู่แล้วนะ นี่พี่ต้อยก็นี่ เกสรตัวผู้นะ ดอกเขาจะไม่มีลูก เดี๋ยวพี่ต้อยก็จะเอาไปผสม กับดอกตัวเมียนะคะนี่ค่ะตัวผู้ค่ะ ตัวผู้นะเราจะเดินเข้าไปข้างใน ผสมเกสรตัวเมีย แต่ว่ามันก็จะฝ่าเข้าไปหน่อยนะคะ ลองดู ต้อยก็กลัวจะเหยียบฟักทอง กลัวจะเหยียบเถาฟักทอง นี่ค่ะ เดินเข้ามานะคะ ในดงฟักทองนะ ปลูกฟักทองค่ะปลูกฟักทองกินเอง นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะเกสรตัวเมียทุกคน ทุกคนให้ดู นี่ค่ะ เกสรตัวเมียพี่ต้อยเอากล้องมาใกล้ๆหน่อยดิ นี่ค่ะมันก็จะมีลูกติดนะ เนี่ยเกสรตัวเมียเขาจะมีลูกอยู่ข้างล่างเนี่ย ไกลนะตั้งกล้องไกลหน่อย ก็จะซูมให้เห็น เดี๋ยวเอามาซูมดีกว่าจะได้เห็นตอน ผสม ต้อยถือกล้องมาดีกว่า กลับกล้องได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน มันไกลนิดนึง <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาใกล้ๆกัน ดูเหงื่อหยดเลย ต้อยถือมาใกล้ๆก่อน นี่ค่ะ เรามาใกล้ๆกัน โอ้ยเดี๋ยวจะเหยียบดอกฟักทองหรือเปล่า กล้องมันตั้งไกลไม่เห็นผสมนะคะ ต้อยก็เลยขยับมา จะเหยียบยอดฟักทองค่ะ นี่ค่ะ เกสรตัวเมีย เกสรตัวเมียมันก็จะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยมันก็จะมีลูกอยู่ด้วยถ้าตัวผู้ไม่มีลูก กลับกล้องได้ไหมลองกลับดิ มีปุ่มกลับกล้องไหม ไม่มี นี่ค่ะ เกสรตัวเมีย มีลูกค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ต้อยก็ เอาเกสรตัวผู้ผสมเลยนะคะ ตั้งกล้องก่อน <laughs> ดูเหงื่อหยดเลยค่ะ เรามาผสมพันธุ์ ฟักทองกันนะคะ นี่ค่ะ ดอกตัวเมียก็จะมีลูกอย่างนี้ นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ต้อยเปิดดอกก่อน เปิดดอกตัวเมีย จืบ นี่ค่ะภายในดอกตัวเมียเขาก็จะมีเกสรอยู่ เกสรเขา นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาตัวผู้ผสมเลยนะคะ ต้อยก็ถ่ายเองมือถ่ายมือจับมือนะนี่ค่ะ เกสรตัวผู้ผสมเลย ผสม ดอกตัวเมียเขาก็จะ มีเกสรเหมือนเป็นห่ออยู่อะ ห่ออยู่ เดี๋ยวพี่ต้อยเปิดนิดนึง เป็นห่ออยู่นะคะนี่ค่ะเราก็ผสมเลย ทาให้ทั่วนะคะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ เนี่ยถ้าแถวที่ไหนเขามีแมลงมีผึ้งมีพวกแมลงอ่ะเขาก็จะผสมให้เรานะ แต่ถ้าที่ไหนไม่มีอ่ะเราต้องผสมเองนะ เพราะว่ามันเป็นการช่วยให้ฟักทองติดลูกมันก็จะไม่เน่านะคะ นี่ตัวผู้ค่ะ ดอกตัวผู้ เพราะว่าฟักทองต้นเดียวเนี่ยมันจะมีทั้งดอกเกสรตัวผู้แล้วก็ดอกฟักทองเนี่ยมันจะมีตัวผู้ตัวเมีย นะคะ เนี่ยเราต้องผสม บางคนน่ะก็จะไม่รู้นะว่าฟักทองอ่ะมันจะมีเกสรตัวผู้ตัวเมีย เนี่ยเดี๋ยวพี่ต้อยเก็บตัวผู้มาอีกดอกก่อน เพราะวิธีสังเกตก็คือตัวเมียเนี่ยจะมีลูกอยู่ด้วยเนี่ยค่ะ จะมีลูกออกมาเลยตอนออกดอกนะคะ ตัวผู้เนี่ยจะไม่มีลูกนะคะ เดี๋ยวพี่ต้อยเก็บตัวผู้มาอีกดอกก่อน จึ๊บ นี่พี่ต้อยเก็บดอกตัวผู้อีกดอกก่อน จึ๊บ นี่ค่ะดอกตัวผู้ ดอกตัวผู้นี่ค่ะไม่มีลูกติดมา <laughs> ตัวเมียจะมีลูกติดมาด้วยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ วิธีดูง่ายๆเลย ดูไม่ยากนะคะ แล้วเราต้องผสมกันเอง ให้เขาภายในต้นเดียวนะเขาจะมีทั้งดอกเกสรตัวผู้เกสรตัวเมีย เราต้องผสมให้เขา เดี๋ยวพี่ต้อยก็เด็ดตัวผู้ ผสมอีกดอกหนึ่งกลัวไม่ติด นี่ค่ะผสมเลย ค่ะมาผสมดอกฟักทองผสมเกสรให้ตัวผู้ตัวเมียนะเขาจะได้ติด เขาเรียกวิธี featuring ค่ะ featuring ให้นะคะ ปลูกทุกอย่างนะคะเราก็ต้องหาวิธีให้เขาติดลูกให้เรากินนะคะ นี่ค่ะ ค่ะเรียบร้อย ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมนี่ ดอกเกสรตัวเมีย อุ้ยเจอดอกมะแว้งสวยมากเลยค่ะเนี่ย มะแว้งออกดอกสวยมากสีม่วง มะแว้งนี่ก็เป็นยา ค่ะ บายนะคะขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ ร้อนเลยเหงื่อตกบาย ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณค่ะบายค่ะ